ตาต่อไปกูเล่น tanchanka ดีไหม เล่นแต่ tanchanka
เกมต้องการให้เราเล่น tanchanka
เนี่ยเหลือแค่ผมกับลูซิเฟอร์เขาเปลี่ยนชื่อจะกลายเป็น AVL ครบแล้วแหละ ผมเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย ไอลูซิเฟอร์รออีกเดือนหนึ่งกูจะเปลี่ยน
โอ้โหห้องนี้ ไม่ใช่เออถูกแล้วถูกแล้ว ด่านนี้
เอ้ยรันเอาดีกว่า ผมยิงหมดแม็กเลย
คุณยิงซะหมด คุณยิงซะหมดแม็กเลย
เอ้ยห้องนี้มีโดนเหรอวะ
ตาย
ครับ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงรถ
บันไดเหรอ
ทำไมบันได
จะดูทีละคนดูทีละคน
สวย
ตายคาท่าเดิน
ตายคาท่าเดิม
เรือเป็นลม
<laughs>
เป็นลม
กลิ้ง
พุ่งเหลา
กลิ้ง
เป็นลมเลยพุ่งเหล่าให้สาวกรีด
เฮ้ยใครเขาอุดตรงนี้วะเนี่ย
พร้อมลบกูบอกเลยไอ้ มือทุบโถส้วม มือไซตามะ
ไม่ใช่แต่ว่า
ลูซิเฟอร์ลาก่อน
ทำไม FOV มันแคบๆวะ เพื่อนขอเช็คมันหน่อย
ปรับ
มาสิ
แคบนักแคบหนาก็ปรับสิสัตว์
ผมปรับสูงสุดแล้ว
ได้ยินเสียงปืนแล้วสินะ
แม่บ้าโว้ยแม่บ้าไอ้เหี้ย
อ๋อ
เลือดกูเหลือ 25อ้าว
อ้าว
อ้าว
ไอหญิงแก้แค้นกูโอ้โหหญิงเลือดโลเลยอ่ะไอเขาค่อนข้างโลค่อนข้างโล
ฟออยู่นี่ฟออยู่นี่ฟออยู่นี่
เดี๋ยวผมดูหลังให้ผม
ออกไม่ได้อะ
ไม่บอมยิงไม่ทันผมหาห้องไม่เจอ
นึงนะ
อ้าว เฮ้ยไม่มีใครคิดจะกันห้องกับกูเลยเหรอ
เอ้ยมันเกือบแล้วอ่ะ
โอ้โหดูเฟอร์เอาจริงดิ
เน็ตขอร้องเถอะเน็ต
ระวังนะ
เน็ต
ขึ้นมา
เน็ต
ตาย
ไอ้เหี้ย ป้อมมันไปไม่ถึงมาชุบกู
ตาย
มาชุบกูด็อก
เฮ้ยไม่ต้องไม่โดน
อย่างนั้นแหละ อ้าว
โอ้น้องยิงไม่โดนด้วยดอกแรก
เอากระสุน
ตาย
น่าถึงไม่ได้ฆ่าแต่ก็ได้แอสซิสต์
มันจะหมดแล้วเหรอวะ จะตกใจ
โดนทั้งเคมอนโดนทั้งอย่างอื่นด้วย
หลบพี่พวกหลบผมยิงเข้า
จะหลบหน่อยจะแฟดหลบหน่อยจะแฟดหลบหน่อยจะแฟด
พาเข้าไป อือหือ
โอ้โหโดนหมดเลย
ไหนบ้างวะ
จัว
อ้าวได้ฆ่าเฉยเลย
ข้างในมันมีเอของเมลูซี่เนี่ย
ไม่ทางเครื่องไหนอะเครื่องอะ
มันต้องใช้มือพังเท่านั้นไง
ทุบเข้าไปทุบทิ้งเข้าไปทุบเข้าไปทุบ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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
มันมีคนอยู่
มีไอ้นี่ ที่อะไรวะจำชื่อไม่ได้
พี่หมิงมันจะแฟด
ซ้ายอยู่ตรง
อาร์บีอาร์บี
ในห้องนี้นะ
ประตูซ้ายหนึ่งประตูซ้าย
ขวาไม่ใช่เหรอวะ โอ้โหบันได
โอ้โห
ไหนกูบอก
น็อกคู่บอกว่าเมื่อกี้นี้
เอาโค
ใช่เหรอ
หรือว่า
ไม่น็อกคู่แล้ว มันมาออกมายิงกูแล้ว
Down to one friendly. One op 4 remaining.
สวย
ไอ้ล้ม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 ข้างบนล้มคนหนึ่ง
มีนะผม
สวย
เยี่ยมรับตีน
สวย
บันไดมีบันไดมีบันไดมี
อ้าว
เข้าไปเลยวะ
บิเฟอร์ไม่ยิงกาดไปหมดเลย
โอ้ยหลัง
เฮ้ย
Four last operator standing.
เออขี้หัก
ตัวประกันอยู่นี่บูม
เอ้าไอ
โอ้โห
โอ้โหตรงกูเลยกูตกใจเลย
ตัวประกันแล้วหยิบตัวประกันแล้วรีบหยิบตัวประกัน
กูตก
ระวังระวังห้องขวาระวังห้องขวา
กันทันละ
เอางี้พี่บูม
ระวังหลังนะระวังหลัง
มัน กำลังกลับเข้าห้องมันกำลังกลับเข้าห้องหยิบไปเลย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 
โอ้ยหัวหน้ากู
หยิบแล้วหยิบ
นั่นน่ะมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมัน
พี่ฟุกกันพี่ฟุกกัน
หนีเลยวิ่งหนีเลย
เห็นแล้ว
พี่ฟุกป้องกันพี่ฟุกคุ้มกันแลกด้วยชีวิตพี่ฟุก
Friendly, last operator standing.
สวยบูมมัน ยิงกูสวยเพื่อน
เออ
Hostage no longer secure.
ฮ่าฮ่ายิงปืนพกเลย
Well done. Hostage extracted.
เนี่ย บอกพี่ฟุกแลกด้วยชีวิต
ไม่ด้วยชีวิตแม่
ไม่กูแรกนี่เองอะ
งก็แลกด้วยชีวิตจริง
โอ้คะแนน
ตายคาเสา
ๆ <laughs> ตายค่ะ
ตอนนี้ถูก
น่าจะหลบไปข้างล่างนะเนี่ย
อันออกหน่อย
ซ้าย
Op 4 last op.
ล็อกตาย
ขอเลียตีนหน่อย
ไฟฟ้าไฟฟ้า
รีบเหรอ
ประตู
เร็ว
นั้นประตูนั้นเลยทุบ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 เลย
ไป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 เออเร็วไปลูซิเฟอร์
ป้องกันคุ้มกันด้วยชีวิตเอ้
ไปเลยไปเลยเออ
ย
Secure the hostage.
เหมือนเชียร์มวยเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามาแล้วเอ้ยเอาดิวิ่งไปดิเอ้ย
เอ้ย
เอาไม่นิ่งเลย ดูนิ่งเลย
เน้นตัวประกันไม่เน้นยิง
เน้นตัวกันไม่เน้นยิงครับ
เออ เออสองรอบนี้ช่วยตัวประกันสองรอบเลย อ๋อนึกว่าผมโอ้
วิ่งไปทุบมันเลยดีไหมวะ
อย่า
เออแกตายยังอ่ะแกตายยัง
น่าจะ แค่ นั้นหลบ
เดี๋ยวเพื่อนมาอีกตัว หนึ่ง
Last operator.
ลงไปหลังหางไวลงไปหลังหางไว
ทุบมัน
ลุม
อ่ะลุมลุมมัน
ลุมกระตีนมันนี่แก
ออกไปเลย
เดี๋ยวผมอ้อมเดี๋ยวผมอ้อม
อ่ะรันไม่ทันได้อ้อมหรอกใช่กู
เชื่อดิต้องได้เว้ย
พี่มิงออกพี่มิงออกหน่อยต้องออกไปด้านนอกต้องออกไปด้านนอก รันออกมาแล้วรันออกมาแล้ว เข้ามาทุบมันวิ่งเข้ามาทุบมันวิ่งเข้ามาทุบมัน โอ้น่าจะ
มันรู้ทันนี้
เฮ้ยขบวนแน่
เอ้ย
จุดเอ้ยต้องคอนเทนต์เสียเปรียบเว้ยจุดอ้อมมันเยอะ เนี่ยเขายิงอ้อมไปข้างบนยิงไม่ได้อะ